เคยเห็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเจอพระพุทธเจ้าเนี่ยจะรู้จักพระพุทธเจ้าไหม พระเจ้าปุกกุสาติก็ตอบว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเจอพระพุทธเจ้ามาก่อนเลย แล้วก็ถ้าเห็นก็คงไม่รู้จัก พระพุทธองค์ก็ตรัสเรียก พระเจ้าปุกกุสาติ ให้เข้าไปนั่ง แล้วก็ทรงแสดงธรรมให้ฟังก็เริ่มด้วยการ แสดงถึง ธาตุ 6ก็คือมีดินน้ำไฟลมที่เพิ่มเข้ามาก็เป็น อากาศธาตุที่เป็นช่องว่างในร่างกายช่องว่างระหว่างเซลล์แล้วก็วิญญาณธาตุก็คือธาตุรู้ ต่อมาก็ ทรงแสดงขยายออกไปเป็นธาตุ18ทรงแสดงอธิสถานธรรม4ประการก็ จากนั้นก็ทรงแสดงอริยสัจ4พอ พระปุกุสาติได้ฟัง พระธรรม